เอครัวและสุดใจจะทำอาหารแบบไหนรับรองจะถูกใจฝีมือฉันอยากจะกินอะไรจะผัดจะทอดไดิดใจด้วยน้ำมันตราพึงมาทำอาหารด้วยกันดีไหมบอกมาสิจะกินอะไรได้ดึงใจที่เธอต้องการจะลองมือทำให้เธอไี้ทางตั้งกระทะกันเลยดีไหมชิมดูสลรสชาติใจอร่อยก็ครับ